ข่าวต่อไปต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะครับหมามันก็อยู่ของมันดีๆแต่กลายเป็นว่าเอาลูกดอกไปยิงมันจนบาดเจ็บทำให้กลุ่มรักสัตว์ในพื้นที่ต้องออกมาช่วยเหลือครับ โดยทางตัวแทนของกลุ่มรักสัตว์หมาแมวในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับพร้อมด้วยอาสาสมัครเร่งช่วยเหลือเจ้าบุญรอดสุนัขตัวผู้หลังจากที่ชาวบ้านเล่าว่ามันถูกคนใจร้ายใช้ปืนลูกดอกยิงจนนอนร้องครวญครางอยู่ริมถนนอาสาสมัครจึงรีบพาเจ้าบุญรอดไปที่โรงพยาบาลสัตว์จริงๆแล้วเจ้าบุญรอดนี่ครับเป็นสุนัขจรจัดที่ไม่มีใครเลี้ยงดูนะครับแต่ว่ามันดวงแข็งครับถูกคนใจโหดยิงลูกดอกมาแล้วถึงสามครั้งแต่ก็รอดไปได้ครั้งนี้บาดเจ็บหนักสุดๆเลือดท่วมเลยครับคาดว่ามันน่าจะเข้าไปหาของกินในบ้านก็เลยถูกทำร้ายล่าสุดทางสัตวแพทย์ได้พาเอาลูกดอกออกจากตัวมันได้แล้วครับอาการปลอดภัยสมชื่อเจ้าบุญรอดขณะที่กลุ่มคนรักสัตว์พิมายประสานตำรวจเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ